สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 518 คลิปนี้พบกับโหดขั้นเทพหรือจอมยุทธพเนจร อิคคิวซัง ก.รุ่งธนเกียรติปะทะกับแกลดสโตน มาร์ติน-อัลเลน นักชกแนวเร็กเก้ชาวสหรัฐอเมริกัน เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2563 หรือ 2020 ในรายการ THAI FIGHT BEGINS Full Fight 2020 ที่จังหวัดนนทบุรี ไทยแลนด์ กติกามวยไทยคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก 70 กิโลกรัม กำหนด 3 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง คลิปนี้ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าได้นำคลิป EP ที่ 84 ที่เคยให้เสียงเป็นภาษาไทยอีสานมาใส่เสียงใหม่ให้เป็นภาษาไทยเพื่อคนส่วนใหญ่จะได้เข้าใจมากขึ้น เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ภูกิจพรามประยูน อ้าวนอกจากจะเป็นผู้ชี้ขาด อ้าวก็มาจับอะไรเขาเนี่ย ตรวจความเรียบร้อยว่าใส่มาไหม หรือมีไหมในนั้น <laughs> ถึงเวลาไหว้ครูกันซะแล้วละ มา สอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันสักนิดหนึ่งเกรสโตน มาร์ติน-อัลเลน อายุ
Here is Gladstone Martin Allen,
35 ปีน้ำหนัก 70 กิโลกรัม สูง
35-year-old fighter from
175 เซนติเมตรชกมา
Massachusetts, USA,
47 ครั้ง
175 centimeters tall,
ชนะมา
5'10" place for 70 kg.
30 แพ้ 15 เสมอ 2
He has a professional record of 47 fights, 40 wins, 15 losses, and 2 draws.
ดูทางอี คิวซังกอรุ่งธนเกียรติดู สิ
He has fought
อายุตอน นั้น
here in Thailand before at Pisat versus 2018.
31 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัมเท่ากันชนะ มา
Scored a second round KO. That's a strange Rio de Janeiro.
200 ครั้งพอดี ชนะ 173 แพ้ 22 เสมอ 5 อิคคิวซังเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
Feels like I've just joined Thai Fight again. I don't think Ikkyu-sang
สุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่
Tanakiat is back.
ผ้าไหมงาม ประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสาร
31-year-old from Surrey, Thailand, 175 centimeters tall,
หอมงามพร้อมวัฒนธรรม
199 fights. This is his 200th fight. 172 victories with 22 losses and 5 draws.
ถอดมงคอกมงคล กันแล้วละ
And how's he been fighting lately, Aaron?
What's you na rai What's you na What's you na wa What's you na rai ผีกระปัดสุดไออารีดอยอารีดอยอร่อยด
Last time we saw him was 2017 in Paris. 28 fights at Thai Fight, 22 wins with 6 losses.
ี ก็ว่าไป เนาะคุณคำปอย คาดว่ามาร์
Now
ตินอัล
his last win was in 2016, and he's currently riding a 7-fight losing streak.
เลนนี่น่าจะเป็นชาว มุสลิม ก็เลยเล่น แขกไปเสีย เลย โอ้โห คึกน่าดู อิคคิวซังหลังจากหายไป 3 ปีกลับมาใหม่ยังคึกคักคึกคัก โหดขั้นเทพกระโดดหยองเข้าไป เป็นอย่างไร กางเกงขาวอันเลนอันเลนเอาอิคคิวซังกางเกงดำ spinning back kick ไม่ว่าจะเป็นใช้หมัดหมุนกลับหลังปากเข้าไป โอ้โหดเหมือนกันเล็กเก้อะไรเอาสิเอาสิโอ้โหคึกน่าดู อะไรดีดมานี่อิคคิวซังโดนอะไรดีดมา <laughs> เนาะท่านผู้ชมก็ดูกันแล้วกัน tattoo เต็มตัวทั้งสองเลยเอากลัวกันซะที่ไหนล่ะ โหดอย่างนี้โหดขั้นเทพ จอมยุทธพเนจรจะพเนจรมาจากไหน ไม่สนบุกเข้าไป เดินหน้าแล้วฆ่ามัน <laughs> โอ้โห ดื้อกว่านี้มีอีกไหม เอามาสิ เอามาสิ โอ้ย สูญพัน ถูกกล่องดวงใจทำไมมาอยู่ข้างล่างตาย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 ไม่ธรรมดานะเนี่ยเอาเรียกหมอหน่อยเรียกหมอหน่อยครับ แพทย์ประจำสนามอาจารย์จิรศักดิ์บุปผาชาติเอาขึ้นมาแล้วนู่นเอาจอบจอบดูอยู่ก็ไม่ขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้ว เป็นยังไงไหนดูสิเบิ้งเน่เบิ้งเน่มีบ่นี่ อ๋อบ่ได้เอามานี่โอ้ดู slow motion ก่อน จริงหรือเปล่า ถูกจริงหรือเปล่า ปักเข้าไปกล่องดวงใจ ใส่กระจับมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับพี่น้อง กระทุ้งขึ้นอย่างเงี้ยโอ้โหมันหนีบเลยนะจะบอกให้ เอาฟันยางออกเอาฟันยางออก เป็นยังไง เทน้ำร้อนเข้าไปใส่เอ้ยไม่ใช่น้ำเย็น <laughs> โอ้โห ตาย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  เอายังไงต่อเอาจับเบิ่งกันนะมีบ่เอามาน้ำอยู่บ่นี่ โอ้ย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  เอา โอ้โห อาจารย์ โอ้โหทองทองอาจารย์ทอง อาจารย์จิรศักดิ์ นั่นผู้ให้กำลังใจ ยกไม้ยกมือตี โลโก้ไทยประกันชีวิตนี่ บริษัทเก่าผมเองครับ <laughs> โฆษณาให้หน่อย เป็นสปอนเซอร์ในรายการมวยอยู่ด้วยเอากระเพกกระเพกลงไปจัดระเบียบข้างล่าง ไม่ต้องเอาขึ้นมาอีกนะไอ้นั้นน่ะปลดไว้ข้างล่างนั่นแหละปลดระวางไว้ เอาดู slow motion อีกสักนิดหนึ่งโอ้โห tattoo อะไรอยู่บนหน้าอกครับ อ๋อหยินหยางนั่นเอง แต่ไม่ใช่เป็นขาวกับดำหยินหยางแม่เอาใจของไทยไฟเหลือเกิน มุมขาวกับมุมดำศอกกลับ spinning back kick อ้าว โอ้โอ้เข้าเอาเข้าเข้าปาร์คเข้าไป นี่ เตะคืนจังหวะสองเสียบเสียบหลบหลบโอ้โหหลบไม่ทัน slow motion สุดลงไปเลย โอ้ ย
Every man feels the pain of Ikkyu-san who's going through
น่า สัตว์ กรรมการช่วยอะไรไม่ได้ เป็นห่วงนะเนี่ย
Oh.
เป็นห่วงนะเนี่ย
Even the MC, you can see
อันเลียนก็ว่าอุ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยยกไม้ยกมือไหว้ อันเลียน อ่ะ ขึ้นมายังขึ้นมาได้แล้ว อาการน่าเป็นห่วง โอ้ ถ้าทางจะปลดไว้ข้างล่างแล้วครับ <laughs> กล่องดวงใจ เอาขึ้นมาก็มีปัญหาเอาไว้ข้างล่างนั่นแหละ ลงไปก่อนเอ้าเกิดอะไรขึ้น
Yeah, taking a point away.
ตัดคะแนนเหรอ อะไรอ๋อไม่ใช่อ้าวยก เอายกหนึ่งนี่แหละนึกว่ายก แรกแหกมานี่แหละ
Spinning back kick ไม่ว่าจะเป็นเตะหมุนกลับหลัง
จังหวะสองคึกใหญ่จะเอาคืนโอ้โหสลับขาเตะนี่โอ้ สุดยอดเลยอะ spinning back kick back kick โอ้นี่ศอกกลับมั่ง spinning back kick เหรอนี่กระโดดเตะสองชั้นธรรมดาเหรอกระโดดเข่าสองชั้นแนวเลกเก้ไม่ต้องห่วงเลยยิมนาสติกนี่เก่งด้วยพวกนี้ปักปักว่างๆเข้ามาสิคะ จัดไป รู้ไหมเนี่ยฉันชื่ออะไรนามกุลอะไรนี่เห็นไหม ก็ชื่อชำนาญแข่งขัน นี่สมชื่อแล้วก็ชำนาญด้วยโอ้โหขี่เจียมฟัดหาง ไม่สนขยับเข้าหาแขนนี้ต้องชำระ <laughs> ตีบักคำหน่อยกูบ่ว่าสั่น <laughs> เอาบ้องหูบ้องหูปักเข้าไปว่ายังไงกรรมการอย่าแกะกัน <laughs> เอาเสียบเสียบแล้วยังไงโอ้งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดออกจากงัดทั้งงัดก่อนล็อกดีแล้วเกินล็อกคองคอยไว้ก่อน ขยับเข้าหา เป็นยังไงจะเอาคืนเหรอขากางเกงมันมีปัญหามากเหรอถึงถลกขึ้นมาขนาดนี้ขยับขยับย่อย่อไปปักเข้าไปแล้วโดนไหมเสียบเข้าไปแยกกันยังวะ เอาอาจารย์ภูกิจพรามประโยชน์สับมือชกต่อ ยุให้นักมวยต่อยกันประจำท้องก็เตะอีกเอ้าโอ้โหเททิ้งเทไม่ ล้มไม่เป็นไรขยับเข้าหาอีก นี่แหละเขาละโหดขั้นเทพเป็นยังไงทำไมน่าจืดปักเข้าไป เป็นยังไง เอาศอกคืนไม่ เอาเอะโออา <laughs> ขยับเข้าหาคำปอยเป็นอะไร เมาอะไรคุณคำปอยไม่ได้เมาเอ้ยไม่ยีละแค่นี้จิ๊บจิ๊บโอ้โหท้าทาย หมดยกก็โห มีลูกยั่วด้วยนะเอ้า มีภาพ replay slow motion เอา นี่ไงเทกะเทนี่ spinning back kick โอ้โห ถ้าโดนนี่ท่าสวยงามมากแล้วก็กระโดดเข่าลอย โอ้โหพวกนี้
Pulling out all the tricks was Allen, but not connecting with any of them, unfortunately.
พวกเร็ก เก้เนี่ยจะเก่งพวกหกเขมรตีลังกาด้วยครับ
After that groin shot,
งานนี้เป็นยังไง
Ikkyu-san.
เอาละยกสองโอ้โหเกิดอะไรขึ้นทำไมมารวดเร็วอย่างนี้ทำไมเขาไม่ตัดต่อให้เราดู ภาคแทบไม่ทันเลย กระโดดข้ามเชือกตาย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 โอ้ไม่มีเชือกโน่นเลย ลงเวทีเนี่ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ยมันคึกขนาดนี้ อะไรดีดมาเนี่ยเฮ้ยจอบอะไรจอบดูด้วยก็จอบจอบลอยจอบจอบลอยจอบลอยโอ้โหอาจารย์เจรศักดิ์บุปผาชาติขึ้นมาดูนักมวยเป็นยังไง
He's in heaven right
เป็นยังไงดูแขวครบอยู่บ่ <laughs> ทองรู้สึกว่าเส้นโตแล้วเกินอาจารย์พักเข้าไปโน่นมาแล้วมาแล้วนี่แหละฉันนี่แหละ โหดขั้นเทพ ประกาศศักดา โอ้ เอาว่ายังไงนี่ไง slow motion ปักเข้ามานี่ ค้ำยันแล้วก็ปักคืนโอ้โหเฮ้ยตาลอย <laughs> ตาลอยกระโดดไปไหน ปักเข้าไป คืนปักโอ้โหขมับพอดีเลยกระโดดข้ามเวทีโอ้ยเนาะไม่รู้อะไรกันนะกันนะ อะไรดีดมาก็อย่างว่ากระโดดกระโดดกระโดดอาจารย์ห้ามไม่ทันโอ้โห โอ้ยดูสิครับพี่น้องบ้าดีเดือดเหลือเกินไม่มีเชือกนู่น ถึงกรรมการที่อยู่ด้านข้างพอดีเลยเอากระโดดข้ามไปอีก <laughs> โอ้ยจะบ้าบอคอแตกกับอีคิวสั่งเสร็จแล้วอ้าวพิธีกร
It ended chaotic.
ใช่ครับ ฉะนั้นเราก็นะฮะจะประกาศผลแล้วกันนะฮะ ชัดๆกันแล้วนะฮะเขากลับมาได้จริงนะครับ 3 ปีมาทวงพลังเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวนะฮะ เมื่อกี้ช่วงล่างล่วงไปนิดหนึ่ง
โหเห็นแล้วเราก็ทรมานไปด้วยนะตอน
แต่การกลับมาครั้งนี้เขากลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้งนะฮะ The winner is อิคคิวซัง ก.รุ่งธนเกียรติ from Thailand
เออ ดีกับผู้ชนะนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายไปในวันนี้ด้วยนะฮะ เก่งมากๆนะครับนักชกต่างชาติของเรา
ใช่ครับ
สู้เต็มที่
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ